วันนี้มีกิจกรรมเข้าใหม่นิดนึงนะ skin ฟรีมาอีกแล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมชื่อว่าแม่หมออินดี้นะครับ ก็จะให้เก็บจิ๊กซอว์เหมือนเดิมนะจิ๊กซอว์ทั้งหมด 30 ชิ้นนะ ผมได้ทำการ login ไปแล้ว แล้วก็ได้รับมา 3 ชิ้นนะครับผม กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ธันวานะครับ ถึงวันที่ 17 ธันวานะ ถ้าอ่านดีๆก็จะเป็นแม่หมออินดี้ อะไรอะ Sleepy Happy Sinestrea เหรอ งั้นก็มีโอกาสเป็นสูงที่จะเป็น skin ใหม่ของ Sinestrea นะครับ พอดูทรงก็เป็นแบบได้อยู่อะน่าจะเป็น Sinestrea แหละ มัน ใช้ตัวเขียนไง อาจจะไม่ชัวร์แต่ผมก็ว่าน่าจะอ่านว่าเป็น Sinestrea นะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเช็คอินนะครับผมโดยการ login 1 วันนะครับ จะได้ 3 ชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ จำนวนเข้าร่วมเล่นเกม 1 ตานะจะได้อีก 2 ชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น จำนวนช่วยเหลือหรือสังหารศัตรูรวม 50 นะครับ จะได้อีก 50ได้ 5 ชิ้นสิ ก็จะรวมเป็น 10 ชิ้นต่อวันนะครับผม ส่วน login นี่น่าจะรีเป็นวันเป็นวันนะ ส่วน ภารกิจที่ 3 เนี่ยน่าจะแบบผมไม่แน่ใจว่ารีทุกกี่วันนะ 2-3 วันรีทีหรือเปล่านะ แต่ 1 กับ 2 เนี่ยน่าจะรีทุกวันนะ ก็คือวันหนึ่งการันตีที่ เล่น 1 ตาการันตีที่ 5 ชิ้นส่วนนะครับผม ไม่งั้นแบบ 3 วันก็เสร็จแล้ว ถ้าแบบ ไอเนี้ยนะ ไปเดี๋ยวเราไปสร้างห้องกันเลยดีกว่านะ ผมเริ่มที่ rank Commander นะครับผม